แล้วก็มีปืนอัพเลเวล7 3กระบอกนะครับ เป็น XM8 นะครับอัพเลเวล7นะครับ1กระบอกนะครับ โอเคผมก็กราบสวัสดีนะผมวัยรุ่น Free Fire ทุกท่านกันด้วยนะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่กับร้านซีเลงสโตร์นะครับน้องๆซึ่งวันนี้นะทุกคนพี่ก็มีโค้ดมาแจกน้องๆกันอีกเช่นเคยนะทุกคนไงก็ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคนสำหรับโค้ดวันนี้นะทุกคนก็จะมีอะไรบ้างนะครับผมก็จะมีโค้ดตรงนี้นะทุกคน1โค้ดนะทุกคนแล้วก็จะมีอีก1โค้ดนะครับผมก็เอามาใส่ตรงนี้เลยนะครับทุกคนใครที่มองไม่เห็นโค้ดนะครับผมเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้ละกันนะทุกคนโอเคครับผมตามนั้นเลยนะครับทุกคนนี่ฮะ โอเคครับผมก็น้องๆได้อะไรกันบ้างช่วยกันคอมเมนต์กันด้วยละกันนะทุกคนพี่ก็ได้เท่านี้เลยนะครับน้องๆอุ้ยโคตรตึงอะทุกคนดูดิ นะครับผมก็ จะมีอะไรเล่นบ้างนะผมก็จะมีเป็นวงล้อนะครับทุกคนวงล้อหมัดตึงนะครับก็นี่ครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคนแล้วก็จะมีเป็นวงล้อปักธงนะครับผมน้องๆชอบแบบไหนน้องๆก็จัดได้เลยนะครับทุกคนแล้วก็จะมีเป็นนี่ครับผมร้านสุดแรนะครับก็จะมีเซ็ตของแรนะครับผมของแรทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็จะมีเป็นร้านค้าสุดคุ้มนะครับทุกคนก็จะมีพวก เซ็ตหมูเอฟหัวข้าวอะไรเงี้ยทุกคนเซ็ตเอฟค้างคาวนะครับผมแล้วก็มีเซ็ตนักแข่งเซ็ตบาวันนะครับถ้าน้องชอบไหนน้องก็จัดได้เลยนะทุกคนก็นะครับผมเดี๋ยววันนี้พี่จะจัดเป็นอันนี้ดีกว่าทุกคนเป็นของแรนะครับทุกคนก็เดี๋ยวจะจัดเป็นเซตนารูโตะละกันนะทุกคน นี่ฮะ ก็เท่านี้เลยนะครับทุกคนป้าเดี๋ยวจัดเลยละกันนะทุกคน โอเคครับผมนี่ครับผมก็เรียบร้อยนะทุกคนป้าเดี๋ยวเราเข้าไปดูรีวิวกันเลยดีกว่าครับทุกคนไป โอเคครับทุกคนก็ตอนนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่ในดีเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็นี่ผมจะเป็นเซต ซาสึเกะนะครับทุกคนก็จะมีหัว มีเซตซาสึเกะนะครับแล้วก็จะมี กางเกงนะครับผมเป็นกางเกงปีกนกสีฟ้านะครับมีหมัดเขาเรียกว่าหมัดอะไรวะ หมัดของซาสึเกะนะครับทุกคนหมัดพันปักษานะครับทุกคนแล้วก็มีปืนอัพเลเวล7 3กระบอกนะครับเป็น XM8 นะครับอัพเลเวล7นะครับ1กระบอกนะครับแล้วก็จะมีเป็นซองยาวนะครับผมหรือซองเขียวอัพเลเวล7ครับอีก1กระบอกแล้วก็จะมี P90 นะครับอัพเลเวล7อีก1กระบอกครับผมโคตรจะตึงนะครับทุกคน ประมาณนี้เลยครับทุกคนก็ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับผมไว้กดแชร์ไว้ด้วยนะทุกคนสำหรับพิกัดนะครับผมอยู่ใต้คอมเมนต์เลยนะทุกคนใครที่มองไม่เห็นคอมเมนต์ให้กดคำว่าล่าสุดนะครับทุกคนโอเคครับผมก็มีท่าเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนตามนั้นนะครับโอเคครับผมก็ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยละกันนะทุกคนสำหรับวันนี้นะทุกคนก็ประมาณนี้เฮ้ยเป็น time 8ด้วยนะทุกคนเป็น time level 8นะครับทุกคนตึงบ้าทุกคน เอาเรื่องจัดครับทุกคน ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยละกันนะทุกคนเดี๋ยวพี่ขอตัวไปแอคก่อนละกันนะครับทุกคน คือเอาไปแอคกระสาวได้เลยอะปืนอัพเลเวล7 3ก็ออกอะ โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้บ๊ายบายครับ